มาดูวิทีทำเมนูสายรุ้งหรือว่าเมนูอิตาเลียนโซดาแบบแยกชั้นกันนะครับ วันนี้เราทำ3สีหรือว่า3ชั้นในแก้วเดียวกันเลยนะครับ มาดูกันครับ ก่อนอื่นเราเทน้ำสีแดงลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำแข็งให้พอครึ่งแก้วก่อนนะครับ เทลงไปเลยครับ วันนี้เราทำ3สีในแก้วเดียวกันเลยนะครับทำแบบแยกชั้นนะครับ หลังจากนั้นก็เราเทสีส้มลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะครับ เมนูนี้สามารถทำง่ายๆนะครับ เมนูสายรุ้งหรือว่าเมนูอิตาเลียนโซดาแบบแยกชั้นนะครับ ค่อยๆเทนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำแข็งอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เต็มแก้วหรือว่าให้พูนแก้วเลยนะครับ สามารถทำตามหรือว่าไปปรับใช้ได้นะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆครับ ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็เทน้ำสีเขียวลงไปเลยครับ ค่อยๆเทนะครับ เทลงไปเลยครับ อันนี้เป็นศิลปะในแก้วกาแฟหรือว่าในแก้วเครื่องดื่มนะครับ กับเมนูสายรุ้งหรือว่าเมนูอิตาเลียนโซดาแบบแยกชั้นนะครับ เห็นไหมครับ สีสันสวยงามมากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วย ลูกเมลอนนะครับ ลูกเมลอนสไลด์นะครับ วางลงไปเลยครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบโรสแมรี่นะครับ วางลงไปเลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูสายรุ้งหรือว่าเมนูอิตาเลียนโซดาแบบแยกชั้นนะครับ สวยงามไหมครับ น่ากินไหมครับ